I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.
ต้องเอามายามค่ำคืน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jay Amm Jamwow วันนี้เปิดกันที่สองพี่น้องเจโจนะคะกำลังแบกไม้ไผ่อยู่นะคะทุกคนค่ะ แอมคิดว่าเราจะทำอะไรกันในวันนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้แล้วจากชื่อคลิปนั่นเองเนาะแล้วก็จากคลิปสั้นที่แอมลงไปในอาทิตย์นี้นะคะ เรามีการลงอาลงคลิปสั้นนะคะ ในอาทิตย์นะคะ ก่อนที่จะลงคลิปเต็มนะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าอาทิตย์นี้เป็นคลิปอะไรนะคะ ก็ติดตามคลิปสั้นของช่องเราได้เลยนะคะ
ว่าเลยเลยลงแล้ว
นี่พ่อก็ขึ้นไปตัดกันเลยทีเดียวเชียวนะคะ ด้วยความที่ต้นไผ่เนี่ยมันสูงนะคะ ก็เลยต้องขึ้นไปนะ เพราะว่าขนมที่เราจะทำของกินที่เราจะทำนะ ก็คือข้าวหลามนั่นเองนะคะ มันจะต้องใช้ไม้ไผ่ที่มันไม่แก่มากนะ ต้องเลือกนิดนึงนะคะ อันนี้เจก็กำลังตัดอันเล็กๆอยู่นะคะ ซึ่งแอมเนี่ยชอบกินอันเล็กๆแบบนี้มากเลยนะ เพราะว่ามันพอดีคำดีนะคะ อร่อยนะ
นี่คือต้นไผ่ เฮ้ยมีหนอด้วย มีหนอด้วยอันนั้นเออเจอนั่งอยู่ หนอไผ่ นี่คือกอไผ่ วันนี้กอไผ่ได้ไหม มาไปว่านไหม เราจะไปเอาไม้ไผ่
แม้ได้ใกล้กัน แม้ได้ใกล้กัน
เมื่อกี้เขาก็ไปตัดกันไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ไปลากออกมาจากสวนนะคะทุกคน ก็ใช้มอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งในสวนเนี่ยก็คือเพิ่งทำทางนะ ทางมันยังไม่เรียบยังไม่ได้เป็นแบบถนนอะไรจริงจังนะคะ ก็เลยขรุขระนิดนึงนะ ได้มาแล้วก็นำมาตัดค่ะทุกคนนำไม้ไผ่ที่เราไปตัดเมื่อกี้นำมาตัดเป็นอันเล็กๆอีกทีหนึ่งนะคะ ให้ข้อมันอยู่ที่ก้นนะ เพื่อเวลาเราใส่ข้าวเหนียวเนี่ยมันจะได้ไม่ร่วงหมดนะคะ นี่ไม้ไผ่ที่เรามีนะคะ ก็จะเป็นรูแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใส่ข้าวเหนียวลงไปในรูนั้นนะ แล้วก็ใส่น้ำกะทิลงไปในขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นกัน
นี่ลืมเลย
ซึ่งทีนี้พอมันเป็นดอกเนี่ย
พ่อเห็นไหมเลย แลดูดูดูเจ้าผานะ ผ่าเลยผ่าเลย ผ่าเลย
อันเน้นเน้นว่าสถานีนี่วันนี้
ด้านล่างนัว
ไม่เป็นเดี๋ยวมันทำอายุอย่างน้อยแต่ว่า
ไหน
หวาน
เอาไปหน่อยกินปลาน้ำมันไปหน่อยกินปลาน้ำมันเนี่ย
เร็วเร็วก่อนนะ
อ๋อตอนนี้ มันตอนนั้นกินก่อนดียังเจ้า
หวานเจี๊ยบเลยอ่าเรียบร้อยเลย
นาว
เดี๋ยวเจ๊ทำเรื่องได้เลย
ทิ้งเลยไหม
อย่าทิ้ง กดร้องเลย
น้ำน้ำลง
อ๋อน้ำเว้ยเดี๋ยวดิ กินเลยดิ ไม่เลยน้ำมัน
การทำข้าวหลามนะคะ วัตถุดิบที่สำคัญรองจากข้าวเหนียวนะ นั่นก็คือกะทิค่ะ และ
ว้าว
กว่าที่เราจะได้กะทิมานะ เราก็ต้องนำมะพร้าวนะคะ มาขูดก่อนนะ แล้วก็เอามา คั้นเป็นน้ำกะทินั่นเองนะคะ นี่เราก็มีมะพร้าวนะ แต่ช่วงนี้มะพร้าวหายากมากนะคะ ทุกคนเลยได้มาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวตอนหลังๆเนี่ยเราอาจจะมีกะทิกล่องเสริมเข้าไปนะ กะทิกล่องก็กินอร่อยเหมือนกันนะทุกคนถ้าใครที่แบบบ้านอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยไม่มีมะพร้าวแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้กะทิกล่องแทนได้ด้วยนะคะ แต่ถ้าบ้านอยู่ในเมืองจะก่อไฟยังไงก่อนเนาะทุกคนซื้อกินดีกว่าง่ายสุดนะคะ อันนี้ก็คือเราเนี่ยมาทำกิจกรรมครอบครัวกันนะคะ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็คือคุณแม่ของแอมเนี่ยก็มาร่วมด้วยนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเจด้วยนะคะ ก็แบบ กิจกรรมครอบครัวเนาะทุกคน
กินไม่หมด
จากที่เมื่อกี้เราตัด ไม้ไผ่เป็นกระบอกสั้นๆนะคะ ก็ตอนนี้ก็ต้องมาเหลาข้อของมันนะคะ ไม่ให้มีข้อนูนๆออกมานะ เพื่อเวลาจับเนี่ยจะได้ไม่บาดมือนะคะ ตอนนี้เจก็กำลังเหลาข้ออยู่จ้า
หลา
นี่ มาเชื่อ วันนี้เรามาพบกับช่อง
น้องนกตัวเนี้ย
ใช่ แล้วเราจะไปเจอกับ Jay Amm Jamwow กันนะจ๊ะ
ไปบนบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาไปไปเท่ากันเลย
ปลาร้อยลาว
โอ้ไปจับมือหน่อยหน่อย
สวัสดี
วันนี้คุณทำอะไรคะ
คุณทำอะไรคะ
ไอ้เสียงนี้ชิบหาย
ทิมเครื่องค่ะ
อ้า
โดฉันท้าแก เอานิ้วที่เป็นแผลจับลงในนี้
ชิบหายกันพอดี น้องมันไม่มาอยู่บ้านเพื่อนมันนุ๊ก
เดี๋ยวดู
อืมไม่ได้อยู่บ้านเลย
มาเนี่ยปลาไปจ้าไปเลย
นี่
อยู่บ้านเพื่อนก็คือบ้านแฟน
บ้านเพื่อนเลยนัดเพลงไปกัน
เออบ้านเพื่อนในนัดแฟนไปบ้าน
อยู่ดิ อยู่ดิมกรองหน้าวะ
คอยไม่มีแฟนมั่งย้อนเฉยได้ก็ไม่มี
หมดหมด
ในขณะที่ข้างนอกนะคะเขาก็วุ่นกับการทำไม้ไผ่การ
รถไต่โม่ ไม่น้องไว้เทมาที่โรจริงเลย
ตอกมะพร้าวนะคะ ด้านในบ้านนี้นะแม่ก็เตรียม
ไม่ได้นะ
ทำกับข้าวไว้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
มามาเช็ดเช็ดข้างมา โลกมีหมา
สมาชิกเราเยอะนะคะ มีทั้งคุณแม่
เปิดมาแล้วจู
คุณแม่ของแอมนะคะ แม่นวยนะ แล้วก็มีพี่ออน พี่อัน
เนาะ
แล้วก็น้องเอย่าด้วยนะคะ
เล่นหนังกรอบไป
เราก็เตรียมทำกับข้าวกันให้เร็วที่สุดนะ
ไม่มีเบอร์หนัง
พอเอย่าบอกหนูหิวแล้วนะคะก็ตอนนี้นะคะ
ที่หนังนะไม่หนัง
เดี๋ยวแม่ก็กำลังจะทำแกงส้มนะเราก็ทำการ
ท่านแจกตาบอกว่าเธอก็มีชอบกินตัวแก้ว
ตำเครื่องให้แม่นะคะทุกคนจริงๆมันมีเครื่องบดนะ
อุ้ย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 
แต่วินาทีนั้นคือนึกไม่ทันนะคะ
ปั่นฟ้าเลยเลย
รีบๆนะก็เออเห็นครกก็ให้แม่มาเอาวัตถุดิบ
ปั่นพวกนี้ ปั่นมา
ใส่นะคะ แล้วก็เราก็ตำๆให้เอานะคะ
คุณตั้งไว้ดี
จริงๆถ้าบดกับเครื่องมันก็จะเร็วกว่านี้นะทุกคน
คุณธนวัฒน์ นี่เอามือป้อง
อ่าหลังจากที่ทำกับข้าวกินข้าวอะไรกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการคั้นน้ำกะทินั่นเองนะคะทุกคน ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องใช้คนที่มีแรงเยอะนิดนึงแล้วก็บ้านจะเลอะเทอะนิดนึงนะทุกคนค่ะ
นี่คือหัวกะทิ
จริงๆเนี่ยถ้าคนอื่นทำเนี่ยบ้านก็ไม่ได้เลอะเทอะขนาดนี้นะ แต่นี่คือคุณเจเขาทำค่ะ เขาแรงเยอะแรงมหาศาลนะคะ มันก็เลยทำให้แบบ อ่าตัวของมะพร้าวขูดเนี่ยกระเด็นกระดอนกันไปคนละทิศคนละทางนะคะ นี่เดี๋ยว นี่เราก็ต้องเอามาบีบบีบแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะคั้นน้ำมันออกมานะ อ่า ครั้งแรกเนี่ยแม่ดาจะใส่เป็นน้ำร้อนนะคะ เห็นแม่ดาบอกว่ามันจะทำให้แบบน้ำกะทิออกมาดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้นะ ก็เป็น เอ่อ วิถีชีวิตแบบนี้นะทุกคน ใครเห็นต่างหรือใครมีหลักการอะไรก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ นี่ พอเราบีบบีบคั้นๆแบบนี้เสร็จแล้วนะ เราก็ถึงขั้นบีบจริงนะ ครั้งนี้คือบีบให้มันแรงๆเลยนะคะ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันออกจากตัวของมะพร้าวขูดนะคะ ก็กลายเป็นน้ำกะทิที่เราเอาไปใช้ทำข้าวหลามกันในวันนี้ค่ะ พอเราคั้นตัวกากมะพร้าวออกไปใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็ให้เอามาเทใส่กรองแบบนี้นะคะ ที่กรองเนี่ยก็
เดี๋ยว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 
เอ่อมันจะช่วยกรองกากมะพร้าวไม่ให้ลงไปนะคะ
เอาไว้ก่อน
แล้วก็ที่ลงไปเนี่ยก็จะเป็นแค่น้ำกะทิเฉยๆนะคะ มันทำให้แบบน้ำกะทิเนี่ยมันดูใสดูสะอาดแล้วก็น่ากินนะทุกคน นี่นะคะ พอเราเทใส่กรองเสร็จแล้วนะ มันก็จะมีกากๆใยๆแบบนี้นะคะ เราก็ คั้นมันออกอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ชอบถูกใจเยอะดูไม่ได้ต้องทายแล้ว
แล้วก็ทำแบบนี้กับอีกรอบหนึ่งนะ
เออ
ก็เป็นน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินี่แหละค่ะทุกคนคะ ก็คั้นไปอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เทกรองแบบนี้อีกรอบหนึ่ง ก็จะได้น้ำกะทิ
เต้เต้
ที่เราเอามาทำข้าวหลามแล้วค่ะ
ตีนี่ได้เครื่องผสมกัน น้ำตาล
วิดีโอให้ดูอ่ะ
เอย่ากินอะไรคะ
มะพร้าวอะไร
ยะ ยายากินอะไรคะ
เอาถือถือให้น้าแอมดูถือให้น้าแอมดู
อ่ะ อ่ะกินให้ดูมาข้างหน้านี่มันมีกลองมันเขายืนเล่เข้าอยู่
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ด้านข้างตะน้อง
โอ้โห อุ้งเขาหั่นมา
ตาเลือกเลย
โอ้โห อ่ะกินอีก
อร่อยหวานไหมหวานไหม
อ่ากันอ่า
ยกยกหัวแม่มือหน่อยหวานเจี๊ยบ
หวานไหมคะ
ยกหัวแม่มือหน่อยเยี่ยม เยี่ยม
อร่อยมาก
เยี่ยมเลย เยี่ยม เอาเอาละเอาละเอาละ
เอากินอีกค่ะอ่ะกินอีกค่ะเอาเลยค่ะ
หนูชอบชอบอ่ะจ้ะ
อ
นวดติมตาแล้ว
ืมอร่อยมากค่ะ
อืมมักเร็วมักเร็วมัดเดี๋ยวนี้ไม่เอาเลย
เอา
เอามันไม่เอามันไม่
มักมักเหมียวมัก
เอามันไม่เอามันไม่
อันนั้นเมล็ดค่ะกินไม่ได้นะคะ
ได้ไหม
เอย่าอร่อยทำยังไง
ไอ้นู่นไปไปไปได้ปัจจุบัน
เอย่าอร่อยทำยังไง อร่อย
เยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยม
อร่อย เยี่ยมเยี่ยม เออหนึ่งเนี่ย
มาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะ เป็นขั้นตอนเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ก็เป็น อุปกรณ์ที่เราจะทำจุกปิดด้านบนหลังจากที่เรากรอกข้าวเหนียวและกรองน้ำกะทิแล้วนะคะ เราก็จะใช้ขุยมะพร้าวมาปิดด้านบนนะ แล้วก็ห่อด้วยใบตองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเอาไปปิดเนาะ
ข้าวเหนียวลงในกระบอกไม้ไผ่ พอกรอกข้าวเหนียวลงในบอกไม้ไผ่เสร็จแล้วก็ มา หยอดน้ำจี เทคนิคในการกรอกข้าวเหนียวมันก็บอกว่าอย่าถกบอก
ถ้าถอกบอกเกิดอะไรขึ้น
ถ้าตอกถ้าตอกบอกมันมันจะไม่มันจะมันจะดิบ
มันแน่น
ตอนเนี้ยมันแน่นเกินถึงกา เวลาปอกมันก็ไม่ค่อยติดเจีย เจียไม่ไฟอัน
อืม
ถึงใจไม่ใจข้าวเหนียวเนียนก็ว่าอย่าอย่าใจเต็ม
ก็ให้หั่นกันดู
เนี่ยเนี่ย แต่ไม่อันแต่มายังมันจะไม่ลง
จองจอง
<laughs> พามพาม
จองเอากาด้ากัน
แต่ไม่อันแต่มายังข้าวเหนียวจะไม่ลงนะคะ
หั่นดีกว่าหั่นแบบนี้ หั่นสายหั่นกว่าแบบนี้ไม่ได้ ฮะ หั่นหัวไม่ได้
ก็กรอก
อ่อนอ่ะมันไม่เหมือนลูกนี้ต้นมันมันจะหวาน
ให้เลือกไว้ประมาณหนึ่งนิ้วอะน้องนะ
อืม
ได้
โจ้
อันนี้เอาเนื้อนะ
แม่ว่าไปเอาโบะบันอย่าเตียงไหมเม
บ่ได้ละ
โบะไม้ไผ่นี่แหละก็ยกไว้แม่แหละที่ห้าโบะไปเอา
เดี๋ยวจ้ะ
ไม่ใส่อะไรลงไปเลยอะ
ในระหว่างที่แม่นวยกรอกข้าวเหนียวนะคะแม่ดาก็ผสมน้ำกะทินะ
น้ำตาลกับเกลือ ตาลกับเกลือ แม่ไม่ได้เลยนะ
ใช้ น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ผสมลงไปในน้ำกะทินั่นเองค่ะ ส่วนปริมาณนะคะ
หมดเลยนะ
เอาเลยนี่เลย
ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ
อืม
เราใช้วิธีการกะเอานะคะ แล้วก็ทำไปชิมไปนะทุกคน
อืม
อย่าให้มันแบบเค็มมากนะคะ แล้วก็ให้คือให้มันออกรสเค็มนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ
ไปเอา หมด
แล้วก็รสหวานๆนิดนึงนะคะสาวๆด้านในก็ง่วนอยู่กับการกรอกข้าวเหนียวนะคะ
ได้เลย
หนุ่มๆด้านนอกก็ทำราวที่จะเอามาเผาข้าวหลามแล้ว
ไปไหนเองไปลองแวด ลองเดี๋ยวผมได้ก็ ไปไป ไปไหน ลา
จะเห็นได้ว่าพ่อนะคะจะก่อไฟเป็นแนวยาวนะคะ แล้วก็หัวท้ายเนี่ยก็จะมีไม้หลักปักอยู่นะคะทุกคน ซึ่งไม้หลักอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ไผ่เนี่ยวางบนอีกทีนึงนะคะ บนไม้หลักนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะเอาข้าวหลามเนี่ยพิงไม้ไผ่ไว้นะ แล้วก็เอ่อวางเรียงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นในขั้นตอนต่อไปเนาะแอมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะทุกคนตอนนี้พ่อกับเจก็ทำการก่อไฟนะคะ แล้วก็โจก็เป็นตากล้องให้เรานะ ไม่รู้โจหรือนุกนุกนะ เป็นตากล้องให้เรานะคะ
เดี๋ยวก็ราดตึง
เอีย
ยิ้มหน่อยเร็ว
เนี่ยยิ้มหน่อยค่ะนี่ยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ
เอีย
คนสวย คนสวยยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ
เออสวยจังเลย น้องชื่ออะไรคะไหนบอกเร็ว เกินเกิน
มันมาใส่บอกอันนี้ใส่บอก
เอีย
เมดี้กลับบ้านเลยนุ
ตามไหนเอ็มบอบเลยอ่ะ
อืม
เมดี้กลับบ้านแล้ว
แม่ที่กลับบ้านแล้วเมิดอ่ะ นึกว่ากลับพร้อมกัน
บอกนี่พิเศษอ่ะบอกนี่พิเศษ
มา
สังเกตได้ดีบอกนี้ พิเศษนะจ๊ะข้าวหลามมะพร้าวอ่อน
กระบอกนี้มีมะพร้าวด้วย
กระบอกขนาดนี้จำไว้ แต่เดี๋ยวพออุดป้าไป ยาพอป้าไปเป้าตั้งใจรู้บอกนี่บอกนี่นะ
อุดไม้เลยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจ้อยบัดจงเลยอย่าให้ติดอย่าให้ติดเยี่ยนุ่ง
เอาเนี่ยจอลูกก่อนผมล็อกก่อน
อ่ะบล็อกอ้อนอยู่นู่น
เอออย่าให้ติดเปลือก
โอ้นู่นอย่างลู่อยู่นู่น
กำแล้วก็อีกหนึ่งชั้นอ่ะโอ้
อันนี้ก็จะเป็นกระบอกพิเศษ special สำหรับมื้อนี้นะคะทุกคนนั่นก็คือข้าวหลามมะพร้าวอ่อนค่ะ แล้วแบบ เราต้องมารอดูนะว่าหน้าตาเขาออกมาจะเป็นยังไงนะคะ คุณแม่เนี่ยก็ใส่ข้าวเหนียวชั้นหนึ่งแล้วก็ให้โอโจ้เนี่ยใส่มะพร้าวอ่อนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มากรอกข้าวเหนียวชั้นหนึ่งแล้วก็ใส่มะพร้าวอ่อนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ก็สลับชั้นกันนะคะ แล้วก็มีอีกกระบอกหนึ่งก็คืออุดแต่ด้านบนอย่างเดียวเนาะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศการทำข้าวหลามของเรานะคะ นี่พวกผู้หญิงก็จะนั่งก่อข้าวหลามกันอยู่ข้างในนะ ส่วนพวกผู้ชายเขาก็ไปเล่นกองไฟอะไรของเขากันนะคะ นี่นะคะหลังจากที่เรากรอกข้าวเหนียวและกรอกน้ำกะทิลงไปให้พอดีกับข้าวเหนียวแล้วนะคะ นั่นก็คือพอท่วมข้าวเหนียวนิดนึงนะทุกคน ก็หลังจากนั้นนะคะ ก็เอากระบอกไม้ไผ่นะ มาวางเผากันแบบนี้เลยนะคะ วางสองข้างเรียงกันแบบนี้เลยจ้า นี่แล้วก็รอให้มันสุกนะคะ การที่มันสุกเนี่ยจะรู้ได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ดูไม่เป็นนะ ต้องถามพ่อนะคะ พ่อเขาก็จะเป็นคนดูนะแต่ที่เห็นนะพ่อก็จะเปิดจุกดูนะคะ
นั่งรอบกองไฟเร็ว
ดูด้านในนะ อาจจะดูเมล็ดข้าวหรืออะไรประมาณนี้นะคะว่าแบบเออสุกหรือยังอะไรประมาณนี้นะ
น้องนุกันยกไอ้อันมาตรงกลาง มาตรงไฟนี่
ตอนนี้พ่อก็กำลังเผานะคะแล้วก็มืดแล้วด้วยนะ
เดี๋ยวให้โอโต้ยกให้ ฉันได้แล้ววะ
อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมของหน่วยดับเพลิงนะคะ เวลาที่ไฟเนี่ยมันไหม้กระบอกไม้ไผ่นะ ก็จะใช้ปืนฉีดน้ำวันนี้นะคะ ฉีดไปนะ ก็สนุกดีนะคะ อันนี้เป็นไอเดียของโจ้นะแล้วก็พวกเราเนี่ยไม่ได้ทำข้าวหลามกินกันอย่างเดียวนะคะ
เนี่ยแต่เราไม่ได้นั่นสิ ข้างบนเลยจ้ะ
วันนี้มีหม่าล่าด้วย
วันนี้เราจะมารอบกองไฟกันนะคะ
ในระหว่างที่รอข้าวหลามเผานะคะ ก็อย่าให้ปากว่างค่ะทุกคนค่ะ ย่างหม่าล่ากินกันนะคะ
หยับมาหน้าหีบหนึ่งได้ไหม
มีทั้งลูกชิ้นไส้กรอกนะคะแล้วก็
แล้วดูดูข้างหลัง ได้แล้วไหม
มีทั้งหมูสามชั้น หมูพันเห็ดอะไรแบบนี้นะคะ
ได้แล้วก็โอเคจ้า
ก็นั่งรอบกองไฟกันแบบนี้เลยนะ ให้ฟีลลูกเสือเบาๆนะทุกคน แต่เป็นลูกเสือ ปิ้งย่างนะคะ <laughs> ไม่ใช่ลูกเสือรำรอบกองไฟนะคะ
น้องนก
ลูกเสือปิ้งย่างค่ะ
ฉันจะฉีดแก
อย่านะ
เดี๋ยวนะ นี่ แกอย่าฉีดฉันนะ ฉันไม่ได้ฉีดได้โดนแกนะเมื่อกี้
เออ
เรามีหมาล่าด้วย
ท่านท่าน
แม่คะเอาหมูสามชั้นสองไม้
ไม่ขายจ้า
อ้าว ย่างเพื่อ
ยังไม่กินจ้า
เดี๋ยวฉันขอยกก่อนนะ
ให้มันยก
ไม่ร้อนไม่ร้อน ดับเพลิงดับเพลิง
ดับหมดเลย
พอแล้วดับแล้ว
เอาล้างมาซื้อ
อย่าเข้าไปกลางก๊อกไว้
นี่หน่วยดับเพลิงของเรานะคะ
มึงเข้าไปกลางก๊อกกลางก๊อกเข้าไป
ใส่มันเล่ามันจะเป็นขังของย่าง หน่วยดับเพลิงหน่วยดับเพลิงไอ้ยา โอ้ยพี่
เตอร์มา เดี๋ยวว่างก่อนไป มาใส่จาน
และนี่ก็คือเป็นบรรยากาศกิจกรรมรอบกองไฟของครอบครัวเรานะคะทุกคนค่ะ
ยืดข้าขึ้นมาละบิออน ยืดข้ามาตา
ก็ปิ้งย่างรอบกองไฟนะคะ
เออไม่ต้องง่วง
เป็นกิจกรรมครอบครัวที่มีกันทุกเดือนนะคะ อืม เดี๋ยวก็ชวนกันทำนั่นทำนี่เที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะคะ ครั้งก่อนเนี่ยก็ไปปิกนิกกันที่หาดคลองม่วงเนาะ ก็ไปกันทั้งสองครอบครัวนะคะ เพื่อที่จะแบบให้ไม่เหงากันนะคะ เพราะว่าครอบครัวแอมเนี่ยจริงๆเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ
กิจกรรมยามค่ำคืน
ส่วนครอบครัวเจเนี่ยก็เป็นครอบครัวที่
รอบกองไฟ
เล็กแต่วุ่นวายมาก <laughs> ก็เลยแบบ
กิน
อ่าเอามาอยู่รวมกันนะคะ
กินรอบกองไฟ
จะได้ไม่เหงานะทุกคน
ไหนไหนเอาไปหน่อยแบ่งกันเลย
ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายเจ มันมืดนะเธอ มันมืดอะเธอ
กับไม่นะ
อืม
อยาก เห็นไหม
อืม ของเองไม่เจงของปอเจง
อืม
มันไม่ค่อยเร็ว
อืม
นี่ค่ะอันนี้ก็คือ เหลาบอกข้าวหลามนะทุกคน เหลาบอกข้าวหลามก็คือพอเราย่าง พอเราเผาไฟเสร็จแล้วนะมันไม่ได้เป็นการย่างนะมันเป็นการเผาเลยนะคะ พอเราเผาไฟเสร็จแล้วเนี่ย ข้างนอกมันก็จะแบบดำๆเนาะ ไอ้เจ้าหมานี่ก็ ป้าตีมันหน่อยเร็ว
ไป
ตีตีโกลเด้นหน่อย
เล่นไป
โกลเด้นออกไป ออกไปอ่าโอเค
ไป
อ่ะพอเราเผา แล้วมันเป็นดำๆใช่ไหมเราก็ต้องเอามาเหลาออกนะแล้วก็ทำให้เปลือกมันบางมากที่สุดนะคะเพื่อที่จะ ฉีกได้นะเวลาเราจะกินเราก็ค่อยฉีกอะไรประมาณนี้นะคะถ้าเราทำหนาก็คือเราจะฉีกไม่ออกนะ ใช่ไหมปะวะ
ใช่เลยจ้า
ถ้าเราทำหนาคือมันจะฉีกไม่ออกนะแล้วก็เวลาเวลาเหลาเนี่ยก็คืออย่าเหลา ให้มันถึงเนื้อใช่ไหมป๊าป๊า ใช่ไหมป๊าป๊า
ฮะ
อย่าเหลาให้มันถึงเนื้อใช่ไหม
ใช่
ถ้าถึงเนื้อมันจะเป็นยังไง
มันจะเข้าเนื้อมันจะ มันจะไม่สวย
มันจะไม่สวยนะแล้วมันก็แบบมันเนื้อเนื้อข้าวหลามมันจะโชว์ออกมานะ มันจะไม่สวยนะคะ นี่ นี่นะ ก็เจ๊ก็กำลังเหลาอยู่นะคะ
เนี่ยเริ่มเริ่มสวยแล้ว
เริ่มจะบางแล้วนะ อ่ะ ดูใกล้ๆดูใกล้ๆอืม
มีปลาอ้อนข้องไฟไปกินหมดแล้ว
อ่าโอเค อ่าโอเค
โอเคโอเค
ไหนดูดิ
กินเชื่อนะ
เป็นมะพร้าวอ่อนใช่ไหมอันนี้
ใช่ควัน
น่าจะใช่ครับ
ก็ดูที่ปากอะมะพร้าวอยู่ที่ปากอยู่แล้ว
นี่ ไม่เห็นนะ
อืมมะพร้าวอ่อนจ้ะ
โอ้มะพร้าวอ่อนจริงด้วยนี่ไงมะพร้าว
ที่มันนั้นนั้นแท้ต้องเท
อ่ะที่ดีดิ
เวลาที่
ชี้เอง
ร้อนไหมวะเนี่ย
ปอกเลยป๊าป๊าปอก
ไม่ต้อง
พอไม่ปิ้นมันพอไม่ช่วย
ป๊าป๊าปอกให้น้องหน่อย
เข่ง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 
เอาถ้วยมารับก่อนถ้วยถ้วยนึงมันได้มันมารับมันมารับเรื่องมาพลัด
อืมแล้วพูดแล้วเก่ง
นี่มะพร้าวอ่อน
กินพัดตัว
รูดกล้องตัวเองกันจมกันไปแน่
แล้วก็นมสดนะคะ ไม่ใช่นมสดนมข้นหวานนะ
นี่เท่าไรอ่ะ
ๆอ๋อมันมีเจียแม่ไพ่บังอยู่เลยนะเจ้านะจริงๆเราไพ่มาปลาเป็นจันเป็นจัน
ใช่มันวะ
เป็นจันไหมไม่
เป็นชันแต่ว่ามีเจี๊ยบเอ้ยเลย
ไม่เป็นจานแต่ นี่นี่ในผ้ามัน
เจียไฟไพ่มันบังอยู่
มันอยู่ข้างในอันเนี้ย
เนี่ยจัน
อืม
ตู้ตู้ขวดเอ่อ
ตื้อถ้วยรอยเลย
อ่ะ มาดูกันนะทุกคนอันนี้เป็นข้าวหลามมะพร้าวอ่อนนะคะ
ใจเย็นๆนะหนู ใจเย็นๆนะหนู
ซึ่ง
เวลา
ก็น่ากินมากๆนะ แล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แต่แอมไม่ได้กินนะ เพราะว่าแอมไม่ค่อยชอบมะพร้าวอ่อนนะคะ กินน้ำได้นะ แต่ไม่ค่อยกินเนื้อนะคะ
มันร้อนเนี่ยร้อน กินร้อนไหมวะ
ข้าวหลามแอมก็ก็ไม่ค่อยกินเหมือนกันนะ <laughs> แต่ชอบทำนะคะ
ที่ผมได้กินมา
ที่ผมได้ชิมมาผมว่าไงครับ
ชอบให้แม่ทำแต่ก็ไม่กินนะ
อร่อยครับ นี่เท่าไหร่อ่ะ
แต่ไฟมันอ่อนเนอะ
อ้าวลักลักชิมไปหนึ่งครับ
อ่า
เกณฑ์เยอะๆเลยตู้ก็ไป
ครับ
อืม
เออ
ไอ้ปันว่ายิ้มเล่กันนะครับ
ไปกินก่อนกินก่อนกินก่อน
ส่งต่อไป
กินเลย
ส่งต่อไปจ้า
ส่งต่อไปคนนี้
อืม
หักดีนุกนุกหักไป
นักไหม
นี่
เอาป้าอ่อน
ตื้อน้ำลายไปก่อน
หัก
เออบอกเองว่า
นี่ป้าอ่อนนะ
ทำไมอันนี้เร็วเร็วจัง
ก็พระอ่อนลมอยู่บนหัว เอาแม่
เล่เก่ง
ไม่แมวจันปลาอ่อนด้วยหมูปลาอ่อนมัดแมว
เราจะลาจะลาไป
ฮักเลย
จ้า
ต้องฮักต้องฮัก
เอาแก้วข้าวเหนียวไป เอาสู่แก้วข้าวเหนียวไป
ฮักไอ้ตรงจันปลาละ
อันใจช่วยพลัด
สู่แกหักข้าวเหนียวใส่
ที่
เลือพลัดเลือพลัด
ใส่นั่นน่ะ
โจ้ฮักตอนนี้ตาฮักไอ้ตรงจันปลา
หักให้ตรงชั้นมะพร้าวอ่อนอ่ะ
เนี่ยแต่นี่ไง
เด็กคนที่เลยไม่เห็น
นี่
ฮะ
ต้องเลฝั่งนี้ค่ะ
ไปกระโจงอยู่เลย
เออเออ
มาละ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 
แล้วเบอร์มันหมดแล้วเบอร์
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาไปเอา
นี่นี่ไปไหน
เอาไป
นี่ไปไหนไปไหน
เอาไป
หักไม่แล้ว
ก็บอกแล้วว่าให้หักเอง อะไรกันครับนี่
อ่านี่ไงเปล่ากาอยู่นี่
ฮักใส่ ฮักใส่นานฮักใส่โคมมันฮักใส่โคมมัน
สูตรไม่เราสูตรไม่ของเจ๊
อร่อยไหมของโจ้ดู
ของโจ้
อ๋อ
ของโจ้จ้าอย่าไปโบยให้เจจ้าไอเจมันเช้าจ้า
มันเจ้าเพชรมันนี่ใช่โลเกตกันเหรอมันมันตั้งเดียวโลเกตมาเต้ย
หมดลูกเกดหมด
นั่นแหละนี่ก็มันใช่มันใช่
ห้าห้าร้อยเลยห้าร้อยเลย
ห้าปลาไม่ปอบ
ว้าย
อ่าเนี่ยมันแล้ว
ว้า
อืมเอาหนังนะอีกจานหนึ่งอีกจานหนึ่งเลยไอ้หนังนะ โจ้ ตัวร้อนกันบอบนะมัน
โอ้กันกินหมด
บอกแล้วมันห้อง
หอมเลยหอมเลย
ไอ้เจ้ากินเส้นเหนียวเล่ย
นี ดูก่อนดูก่อนดูก่อนนี่นี่นี่
บอกว่ามัดโจดแต่เนี้ย
เจ้ากินเส้นเหนียวเลยตอนนี้
มาช่วยกี่ปากก็บุหรี่เด้อ
อ๋อ
บอกอะไรไม่เชื่อนุ่ยว่ารุ่นนี้
น่าจับไล่ๆบอกนะทีหลังนะ
เนาะ
ดุมเล่ดุมเล่เพชร
แถวเนี้ยไหม
<laughs>
แต่ว่าแต่ว่า
เหมือนจะดี
แต่ว่ามันเสียเร็ว
น้อมพี่
นั่นเดี๋ยวแต่แต่เรากินเลย
หอมมันใส่ผาหอม
ไม่แต่ว่ามันเสียเร็ว
บอกอะไรไม่เชื่อ
เออมันบูดเร็ว
แต่อะไรอะไรต้องทำชิ้นก็ได้แต่ไอ้พอมีกินนะ
ไม่เราเราใช้อันหนึ่งเลยนะเรากินในหมด
นั่นก็
เรามัน
ยังมีข้าวไทยอีกกินก่อนไหมอ่ะ
มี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 ก็มีบ้อง
นี่นี่นะ
อืมหมดแล้วมั้ง
นี่นะมะพร้าวมะพร้าวอ่อนนะคะ
มีมีกัน เนี่ยแต่ไม่ไปยิ่งแค่ปรับ
เจ้าชัน
ข้าวหลามมะพร้าวอ่อนนะคะ
ชันหนึ่งพี่หน่วยชันหนึ่งตึงกาเจ้าชันหนึ่งมันเดียว
อืมดูโจ้กินดิโอ้โห
เนี่ยแต่ไม่ไปยิ่ง
สามชัน
แค่ปรับยังไง สี่
ใช่
สำหรับคลิปทำข้าวหลามในวันนี้นะคะ ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะทุกคน เพราะหลังจากนี้เราก็นั่งกินกันเมาส์กันยาวๆเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ใครอยากให้พวกเราทำเมนูไหน คอมเมนต์กันมาได้นะคะ หรือว่าจะติจะชมก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะคะทุกคนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวฮักออก <laughs>